วันนี้เพนจะพาทุกคนไปรู้จักวิธีการฟอกพืชนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกต้นไม้ข้างในที่จะใช้ฟอกพืชในวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ Monstera Thai Con นะครับในการฟอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ เราได้ยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แลบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าต้น Monstera Thai Con ไปให้พี่ๆเขาฟอกกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ต้นนี้ให้พี่มุกฟอกให้ดูนะครับ ขั้นตอนการฟอกพืชมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
เราก็จะนำชิ้นส่วนของพืชมาชะเอาตาพืช แล้วก็ฟอกด้วยน้ำยาฟอกพืช เป็นน้ำยาฟอกขาว ฟอกด้วย คลอร็อกใส่ในน้ำกลั่นเป็น 15% ใช้เวลา 10-20 นาที แล้วก็จะล้างพืชแล้วก็นำไปหั่นชิ้นพืช ใส่ในอาหารค่ะ
นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของ Monstera Thai Con ที่น้องแพนเอามาให้พี่เนาะแพนอยากจะลองล้างดูไหม
ลองครับ
โอเคได้เลย ก็ล้าง ทำความสะอาดปกติเนาะ เดี๋ยวก็แพนก็ถูๆไปรอบๆของเนื้อไม้มันเนาะเรื่อยๆ
พอล้างเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อเหรอครับ
พอแพนล้างเสร็จแล้วใช่ไหมต่อขั้นตอนต่อไปเนี่ยแพนก็จะต้องเอาไปฟอกฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบ
ใน EP หน้าเดี๋ยวแม่จะพามาดูว่าในห้องแลบเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพบกัน EP หน้ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย